บริเวณโรงเรียน โรงเรียนบ้านนาแพง ปรับปรุงใหม่ ปรับปรุงไปเรื่อยๆ สร้างพระใหม่ สร้างพระไว้เลาะหน้าเสาธงนี่ล่ะ หม่องเด็กน้อยทำความเคารพธงชาติตอนเช้านี่ เอาไว้หม่องเดียวกันเลย กำลังพัฒนาไปเรื่อยๆ ทิวทัศน์สวยงาม ก็สิเป็นตาอยู่ เป็นตาเรียน ทาสีกำแพง กำแพงโรงเรียนก็ทาสี อันนี้ต้นไม้มันสูง ก็เอาลงให้มันโปร่งใหม่ เอาลงให้มันโปร่งใหม่ อาคารเรียนก็ทาสีใหม่ อาคารประถม อาคารประถมทาสีใหม่เป็นสีเขียว โอ้ สวยงามบัดนี้ สวยงาม ให้มันดูเป็นใหม่ๆ คันมันบ่ปรับบ่เปลี่ยนก็เป็นเก่าๆ หลาย มันก็บ่ตื่นเต้นเนาะ มันตื่นเต้นจักหน่อย ดูดีสวยงามจักหน่อย สร้างพระพุทธรูปหน้าโรงเรียนใหม่ สร้างไว้นำหน้าเสาธงนี่ล่ะ เวลาเด็กน้อยเคารพธงชาติ ไหว้พระก็สิได้เห็น สิเฮ็ดให้เด็กน้อยได้ไหว้ได้เห็นอยู่ใกล้ๆ เพิ่นสิทาเป็นสีขาวมุก อ๋อ ยังเหลือจอมแหลมๆ บ่ทันใส่ ก็ดูดีขึ้น พัฒนาไปเรื่อยๆ อันเก่าก็มีอยู่ อันเก่าก็ยังอยู่คือเก่า แต่ว่าสร้างขึ้นมาใหม่ ให้มันโดดเด่นขึ้นอยู่ทางหน้าเลยบาด คนกายไปกายมาก็เห็น ได้ยกมือไหว้ เป็นพระปางลีลา ซั่นเพิ่นว่า งามงาม ยังบ่ทันได้สมบูรณ์ ก็แล้วอยู่ แต่ก็บ่ทันได้เสร็จสมบูรณ์ เพิ่นสร้างพระใหม่อยู่โรงเรียน สร้างพระ แบบยืน เอา มื้อนี้ช่างมาผู้เดียว ลูกน้องคาไปหว่านข้าวว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> ใกล้สิแล้วแล้ว ช่างกะเก่งอยู่ดอก ไวอยู่เนาะ คราวเดียว ทาสีหยังก่อบาด สีขาวติ สีขาวมุก คือวัดบ้านหนองกุงนั่นบ่นอ วัดบ้านหนองกุงบ่หือ สีขาวมุกเด้เนาะ ใกล้สิแล้วแล้ว บ่ทันแล้ว ใกล้สิแล้วแล้ว หม่องจอมเพิ่นสิแหลมๆ แม่นบ่ อ๋อ ตั้งขึ้น เฮ็ดเป็นเนาะ เอา เฮ็ดไว้นี่ละ เลาะหน้าเสาธง พอได้เด็กน้อยกราบไหว้ตอนเคารพธงชาติ โอ้ ฝนสิตกบ่นอ คือมืด ฟ้ามืดแท้นั่น มืดดำทะมึนเลย เสียงฟ้าฮ้องสิบึ้มๆ จักหน่อย หน้าเสาธงให้เด็กน้อยได้กราบไหว้บูชา มื้อนี้ช่างเพิ่นมาผู้เดียว ลูกน้องเพิ่นบ่มานำ ลูกน้องเพิ่นคาไปหว่านข้าวอยู่ว่าซั่น โอ้ เพิ่นเฮ็ดงามเนาะ พระพุทธรูป ยืน ปางยืนบ่ เพิ่นเอิ้นปางหยังก่อช่างนี่จังซี่ ปางลีลา โอ้ ปางลีลา แปลว่าเดิน แปลว่าไปเนาะ ปางลีลาพะนะ <laughs> เพิ่นก็มีปางนั่นปางนี่ อ่ะ สวยงาม สวยงาม จังว่าคือเป็นสีคือๆ อยู่